ท่อฮะชลบุรีทั้งคู่นะครับ โอ้โห ท่อฮะชลบุรีครับ ฟังเสียงครับ เสียงดังยังเอาหกล้อเลยครับแหมแน่นอนจริงๆ ไอ้ยา โอ้โหมีหน้าเผาด้วยคันนี้ท่อสองระบบครับ เอา ท่อฮะทั้งคู่เลยครับนี่ฮะฮะชลบุรีครับแหมเสียงนี่เร้าใจจริงๆท่อฮะชลบุรีครับ ท่อเขาจะเป็นทรงสไตล์นี้นะครับ สวยครับ
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นท่อฮะ
เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นท่อฮะนะฮะนี่ฮะฮะชลบุรีครับ
ฮะอะไรนะ
นี่ สวยครับ เสียงดังแผลดแผลด เสียงดังเพราะดีนะครับนะฮะท่อฮะชลบุรี ทั้งสองคันเลยครับ แต่คันนี้เสียงรู้สึกว่าจะมีวิดวีดปนหน่อย คันนี้เทอร์โบ F55 เสียงจะวิดนิดนึง นี่ครับสองคันเลยครับนิสสันบิ๊กเอ็มใส่ท่อฮะชลบุรีครับ
เอาคิงกันดิ